วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ประชาชนคนไทย ได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ จากการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงตามที่ชาวไทย เรียกกัน เมื่อครบการทำพิธีทางของพระราชวังได้กำหนด และอนุญาตให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพของสมเด็จพระพันปีหลวง วันนี้เราไปทางเรือกัน และจุดแรกคือเราจะนั่งรถจากท่าช้าง เป็นรถขสมกนะคะ ที่ทางเอกชนและทางรัฐบาลประสานงานเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ลำบากนะคะ มีรถบริการจากจุดตรงนี้ทุกๆครึ่งชั่วโมง ส่งยังจุดรอคอยเพื่อคัดกรอง เข้าไปตามจุดต่างๆ ที่ทางกทม.และก็ทางพระราชวังได้ประสานกันไว้นะคะ รถของขสมก.พาเรามาถึง จุด เข้า เต็นท์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะเป็นจุดตรงสนามหลวงนะคะ การให้บริการของพนักงานน่ารักมาก เมื่อลงจากรถนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำ ว่าเราจะเดินไป ทางไหนนะคะ การจัดการ ของ การเข้าถวายสักการะพระบรมศพ ในครั้งนี้ เป็นการจัดการที่ดีมากเลยค่ะ สอดคล้องแต่ละจุดจะรอคอยไม่นานนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก จุดรอคอยของเต็นท์ถ้าหากว่ามีประชาชนที่มาตั้งแต่เช้ารู้สึกหิวก็จะมี อาหารพระราชทานนะคะ หรือถ้ายังไม่หิวมาถึงจุด พักคอยก็มีอาหาร ให้รับประทานเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำ น้ำ พัดลมมีให้ครบหมดเลยค่ะ แม้กระทั่ง ผู้สูงอายุที่เดินไม่ไหวก็จะมี รถบริการนะคะ วีลแชร์ เมื่อผ่านจุดคัดกรองจุดรอแล้วนะคะ จะเข้าไปที่ จุดหนึ่งก็คือใต้อุโมงค์พระลานนะคะ ซึ่งจุดนี้ จะเย็นสบายมีแอร์ ทั้งจุดเลยค่ะ ใต้อุโมงค์พระลานนะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัว เดินทางเข้าไปในวัดพระแก้วอีกจุดหนึ่งค่ะ ประชาชนที่มานะคะมีหลากหลายทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศนะคะ แม้กระทั่ง ชาวเขานะคะ ลงมาด้วยความ รู้สึกจงรักภักดีและคิดถึงพระองค์ที่ครั้งหนึ่งคือ ได้ช่วยเหลือให้มีกินอยู่ที่ดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถือรูปมาค่ะ ถือรูปเข้ามานะคะ เห็นมี จุดนี้เราขึ้นมาจากอุโมงค์พระลานแล้ว และจะเข้าสู่พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้ว จุดที่เข้าก็จะเป็นจุดเดียวกันกับ ที่นักท่องเที่ยวเข้าไปชม พระอุโบสถหรือวัดพระแก้วนะคะ ไม่ได้แยก ไม่ได้ไม่ได้มีการปิดกั้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมวัดพระแก้ว ทางสำนักพระพระบรมมหาราชวัง จัดการได้อย่างดีคือไม่ได้ปิด ทำให้ นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ทราบ มาก่อนที่มีการวางแผนมาจะต้อง งดการเข้าชมนะคะ สามารถประยุกต์ เข้าด้วยกันอย่างดีเลยค่ะ เป็นการจัดการที่ลงตัวและเหมาะสมมากค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะในวัดพระแก้วนะคะ เราจะเดินตามระเบียงพระอุโบสถ ไปเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดเราก็ออกมา ด้านในของพระบรมมหาราชวังนะคะ พร้อมที่จะเข้าไปกราบสักการะ พระบรมศพขององค์สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ช่วงนี้อากาศจะร้อนนะคะ ถ้าใครมาช่วงที่เจอช่วงกลางวันนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ เอ่อ เคร่งครัด ให้สามารถใช้ใส่หมวก ร่ม ถ้าเรามีไปนะคะ ช่วงระยะนี้ก็คือให้กางได้ค่ะ แต่พอเข้าเขตของปราสาทที่ใช้ตั้งพระบรมศพนั้นต้องเก็บทุกอย่างลงค่ะ แม้กระทั่งกระเป๋าก็ต้องถือนะคะ ไม่สะพายนะคะจุดนี้เราก็จะเห็นความงามของพระบรมมหาราชวังของเรานะคะ ประชาชนที่เข้ามาช่วงที่ยืนรอก็จะถ่ายรูปกันนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ตลอดระยะทางก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลอำนวยความสะดวก ดูว่ามีคนเป็นลมไหม ไม่สบายตรงไหนบ้างนะคะแต่โดยส่วนตัวของแม่พลอยเองก็ไม่รู้สึกนึกอยากจะถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะ เมื่อเรากราบพระบรมศพท่านแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกมาด้านหลังนะคะ ตรงสโมสรราชนาวีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปของพระองค์ท่านตั้งอยู่นะคะ จุดนี้ก็จะมีบริการของขสมก.พาท่านไปตามจุดต่างๆที่จะเดินทางกลับนะคะ สำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัด ไม่ได้เดินค่ะ จะมีขสมก.พาไปจุดต่างๆเลยค่ะ เป็นการบริการที่ไม่ทำให้ประชาชนลำบากเดือดร้อน เป็นพระมหากรุณาของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างถึงที่สุด ในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ขอโทษค่ะที่พยายามไม่ให้ประชาชนของพระองค์ท่านเดือดร้อนนะคะ ทั้งภาครัฐและเอกชนก็ร่วมมือกันตรงจุดนี้ค่ะ ประทับใจมากนะคะ ในจุดนี้เมื่อเรากราบแล้วนะคะ เราจะเดินกลับมาที่ท่าเรือนะคะ ก็คือท่าช้างนะคะ ตรงจุดนี้ถ้าใครยัง เอ่อ ไม่รีบร้อนกลับนะคะ จุดนี้ก็ยังจะมีที่ให้เดินเที่ยวนะคะ จะมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ หรือใครจะเข้าไปนั่งทานกาแฟ อาหาร ที่เป็นตึกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ของ Golden Place ก็มีนะคะ หรือร้านอาหารอื่นๆ จุดนี้คือจุดที่เข้ามาในของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ ก็ดูนิดนึงค่ะว่าเวลาเปิดปิด กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ สงบ สีสวยเด่นตัดกับท้องฟ้ามากวันที่ไปนะคะ มีจุดให้นั่งทานอาหาร มีดนตรี เล่น ให้นั่งฟัง นะคะ ใน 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 ในครั้งนี้ที่เราไปนะคะ แต่ไม่ได้แวะทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูเวเนียร์นะคะ ร้านซูเวเนียร์ ร้านขายของ ที่ระลึก เดินออกมาด้านนอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่ท่าเรือ เพื่อเดินทางกลับนะคะ โดยเรือ ก็จะมีมุมให้เรานั่ง พักผ่อน นะคะ เป็นจุดต่างๆ ก็จะมีประชาชน มานั่งพักผ่อนตรงนี้ แม้แต่ชาวต่างชาติเองนะคะ ก็เข้ามานั่งตรงนี้เหมือนกันพักผ่อน ลมยาม เย็น ลมเย็นๆจากแม่น้ำค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เราจะเห็นวัดระฆังนะคะ ตรงข้ามกับท่าเรือที่เรากำลังจะข้ามไปนะคะ เราเปลี่ยนแผนกันว่าเราอยากจะข้ามไปที่วังหลังนะคะ เราจะนั่งเรือจากท่าช้างข้ามไปวังหลังค่ะ แต่ปีนี้นะคะจากที่นั่งเรือน้ำเยอะมากค่ะ น้ำท่วมจากหลายๆจังหวัดนะคะ ที่ลงมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะออกไปที่อ่าวไทย ที่ไม่ใช่อ่าวไทยสิคะ ที่ลงทะเลอะค่ะ ปีนี้สูงมากค่ะ สังเกตว่าเรือลำเล็กๆจะไม่ค่อยมีลอยในแม่น้ำนะคะ วันนี้จะเป็นเรือลำค่อนข้างใหญ่นิดนึง เพราะคลื่นค่อนข้างแรงมากค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ สิ้นสุดการเข้าเดินทางไปกราบพระบรมศพดั่งใจที่ปรารถนานะคะ ที่ทำได้ของการส่งพระองค์กลับสู่สวรรคาลัยนะคะ ในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวไทยค่ะ